สวัสดีครับพี่หน่อยครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้มาติดตามแนวทางความฝันของพี่หน่อยครับในงวดของวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ครับท่านผู้ชม ที่ผ่านมาครับความฝันของพี่หน่อยสองงวดแล้วครับที่เลขเข้ามาเนาะพี่หน่อยเนาะ
แมนค่ะ
ครับ อ่างวดแรกก็เข้าทั้ง อ่าเลขสามตัวที่หมุนสองครั้งเนาะแล้วก็เลขสองตัวของพี่หน่อยครับแล้วก็งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็เข้าเลขแปดเก้าเนาะที่พี่หน่อยฝันเห็นอ่าคน
จ้ะ
อ่าพระมาพาไปทำบุญกระดูกพ่อเนาะ
อืม
ครับ
จ้ะ
แล้วพี่หน่อยก็ตีตัวเลขให้ก็คือมีเลขแปดเก้า
เก้าแปดห้า
ครับเลขก็เข้าเก้าแปดแปดเก้าเนาะพี่เพราะว่าพี่หน่อยบอกว่าอ่าเลขสามตัวอาจจะไม่มาตรงๆอาจจะให้ตัดเล่นด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับก็ถือว่าเข้า สองงวดแล้วครับท่านผู้ชม ในงวดนี้ก็ถ้ามาอีกก็จะเป็นงวดที่สามเนาะ
แมน
ครับเดี๋ยวให้พี่หน่อยเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังแหน่ครับว่าพี่หน่อยฝันว่าจังไดแหน่เนาะ
โอ้มันนี่จะเป็นฝันสั่น <laughs> บ่ยาวเด้อ
ฝันได้เจ้ามือ
ฝันสั่นๆ
ได้เจ้ามือแล้วพี่หน่อย
ประมาณสามสี่หมื่นแล้วล่ะ
สามสี่มื้อแล้วเนาะครับ
จ้ะ
อ่าบ่เป็นหยังก็เว้าตามที่พี่น้อยฝันนั่นแหละครับส่วนมากคนฝันสั้นๆเลขก็เข้า
จ้ะ
เข้าดีเด้พี่น้อย
เขาคือกันแม่นบ่
ครับ
จ้ะ
มันก็แล้วแต่บุคคล ครับบางคนก็ฝันยาวบางคนก็ฝันสั้น ครับเดี๋ยวให้พี่น้อยเว้าสู่ฟังเนาะ
จ้ะ
ครับครับโอเคครับเริ่มเว้าเลยครับพี่น้อยครับฝันว่าจังไดครับ
อ๋อฝันว่า ตั้งแต่แฟนเก่าเคยอยู่นำกันตั้งแต่หลายปีสิบกว่าปีแล้วเนาะค่ะได้ปะกันมาแต่โดนแล้วล่ะ
ครับ อืม
บัดนี้เล่าจังได๋จังขี่เมียอันมาอั่นมากับเมียขี่มอเตอร์ไซค์มา
ครับ
มอเตอร์ไซค์บ่ฮู้ดอกว่าทะเบียนหยังบ่ได้เบิ่ง <laughs> เราก็ขี่มาเรื่อยๆนำทางล่ะขี่มาจะได้จะมาจอดอยู่เรือน
ครับ
อ่า มาจอดเรือนแล้วก็ เข้ามาในเรือน เออเข้ามาในเรือนแล้วก็มาเว้าว่า
อืม
โอ้ย อันเมียผู้เก่านี่คือผู้หายแท้
ครับว่า
เออ เมียผู้เก่านี่คือผู้ผู้หายผู้หยังแต่ว่าอู้แต่ก่อนบ่เป็นตาเอาเนาะว่าซั่นว่าบ่เป็นตาเอาจักเม็ดมันขี้หายโพดสมัยแต่ก่อนคือจะงามอยู่โพดว่า บัดนี้มาอ้างว่าเมียเพิ่นนั่นผู้งาม เอามานำมัน
ครับ
อายุเพิ่นนั่นสี่สิบหกปีว่าซั่นว่า
ครับ
เออสี่สิบหกปีนี่ก็ว่าโอ๊ย แต่ก่อนคือจังไดกันอยู่คือจึงว่างามอยู่เดี๋ยวนี้คือจังว่าขี้หายซั่นดอก มันว่าอ้างว่าเมียเพิ่นนั่นผู้งาม
ครับ
อายุสี่สิบหกปี อืมบัดนี้เว้ากันแล้วเราก็เลยเมื่อ
อืม
มีแค่นั้นแหละมันบ่ได้ว่าสิได้คือแต่ก่อนมันฝันมีแต่แนวใดนะคะ
อ๋อ ครับ
มีแต่แนวใดเดี๋ยวนี้กูฝันบ่ได้เดี๋ยวมันเป็นจังไดกูฝันเห็นแต่ตัวเลขเลยมันก็แปลกๆอยู่ อืม
อืมครับครับ
ถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายเด้อมื้อนี้จะเอาโค้งสุดท้ายให้มันแม่นมึง
ครับครับอันนี้คือคลิปแรกต่องวดของพี่น้อยเนาะ
จ้า จ้า
ครับฝันผ่านมาได้สามมื้อแล้วครับท่านผู้ชมครับพี่น้อยฝันแค่สั้นๆฝันว่าฝันเห็นผัวเก่ามาหาที่บ้านครับ
แม่น จ้า
คือมากับอ่าเมียใหม่ของเขาครับผู้ขาวผู้งาม
เมียใหม่เพิ่น แม่น
อายุสี่สิบหกปีเพิ่นว่า
แม่น
ครับแล้วเพิ่นก็เข้ามาในบ้าน
แม่นเข้ามาในบ้าน
เขามาบอกซ้ำนี่
แม่น
แต่บ่บอกว่าพี่น้อยน่ะขี้ร้ายเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
แม่นผู้ฮ้ายว่าซั่นว่างาเออขี้ร้ายว่าซั่น
ผู้ร้ายขี้ร้าย ก็คือเมียใหม่ผู้งามกว่า
แม่น
มาบอกซ้ำนี่บ่
บอกซ้ำนี่
มันก็แปลกเด้เนาะ
แม่นบ่มีว่าได้อีหยัง <laughs> แต่เก่านี่สิฝันได้เด้
ครับครับ อ่าปกติแล้วผัวมาผัวเก่าของพี่น้อยคนนี้เนาะที่เลิกกันไปนี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่
อ๋อครับครับแล้วตั้งแต่เลิกกันไปนี่พี่น้อยเคยฝันเห็นเพิ่นหลายเที่ยแล้ว
บ่เคยฝันบ่เคยเลยนี่เป็นครั้งแรกฝันเห็นแม่น
เป็นครั้งแรก อืมหรือว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภบ่พี่น้อย
แม่นยังว่า คิดอยู่เด้
ครับ อืม
เออแต่แต่แม่เราฝันเราก็เคยถือเลขนำเพิ่นอยู่ฝันเห็นเพิ่นน่ะหนึ่งห้า
อ๋อคือว่าแม่ของพี่น้อยเวลาฝันเห็นเพิ่นยามใดนี่เลขมันสิออกหนึ่งห้า
แม่น
แต่แต่ก็ตรงกับแนวทางที่พี่น้อยให้เนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าพี่น้อยตีใส่บ้านเลขที่ที่เพิ่นเข้ามา
แม่นบ้านเลขที่หนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหกแล้วก็อายุเพิ่นเท่าไหร่นะครับ
สี่สิบหกปี
เพิ่นอายุ
ของของแฟนน่ะสี่สิบหกปีเพิ่นเกิดพ.ศ.
ครับ
สิบแปด
ครับ
แฟนนี่เกิดพ.ศ. สิบแปด สองพันห้าร้อยสิบแปด
ครับ
อายุเราสี่สิบเก้าปี
เราอายุสี่สิบเก้า
แม่น
แต่ของแฟนใหม่เราอายุสี่สิบหก
แม่นค่ะ
อืมที่ในความฝันเนาะเรื่องจริงเพิ่นก็อายุสี่สิบเก้าแฟนเก่า
แม่น สี่สิบเก้าค่ะสี่สิบเก้า
ครับครับ
เต็ม
อืมตัวเลขก็สิมีอยู่ประมาณนี้ที่พี่น้อยให้แนวทางคือตัวนี้เลยเนาะพี่เนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือตัวเลขที่พี่น้อยให้ผมเขียนไว้ให้ครับ
นี่ ตัวนี้เลยค่ะ
<laughs> นี่ครับฝันพี่หน่อยครับเลขที่ให้แนวทางมาก็คือ
มีแค่นี้แหละบ่มีหลายมื้อนี้
ครับตีใส่อายุของแฟนก็คือสี่สิบเก้าปีครับแล้วก็ได้ยิน
โอ้บ่เอาสิบแปดนำบ่
สิบแปดคือหยังครับ
พ.ศ. เพิ่น
สิบแปดบ่
แม่นเอาอยู่บ่
เออเอาเขียนวงกลมไว้ก็ได้พี่น้อยเดี๋ยวจะอันนี้ครับท่านผู้ชมครับมีหนึ่งแปดนำเนาะ
จ้า
เพราะพี่น้อยบอกว่าเอาเอาหนึ่งแปดคือเลขท้ายพศเกิดของเพิ่น
แม่นเอาพ.ศ.เกิดนำเพิ่นแหน่
ครับ สองห้าหนึ่งแปดก็เลยเอาหนึ่งแปดคือตัวนี้ครับ
จ้ะ
นี่ครับมีอยู่ประมาณนี้โอเคครับพี่น้อยครับจะให้ท่านเพิ่นท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะ
จ้า จ้าเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งจับเอาเบิ่งคันเทื่อมันได้ให้โชคให้ลาภทุกคนทุกคน
ครับ ครับ
จ้า
เดี๋ยวจังใดโค้งสุดท้ายเนาะผมก็สิมาติดตามความฝันโค้งสุดท้ายของพี่น้อยให้ท่านผู้ชมอีกเที่ยหนึ่งครับ
จ้า อืม แม่นงวดบางหันก็ลืมเอาโค้งสุดท้ายไปให้
ไอ้งวดที่ผ่านมาพี่น้อยมีโค้งสุดท้ายนำบ่ครับ
แม่ลืมบอกยังว่าลืมไปลืมไปเว้านำ
ผมก็บ่มีเบอร์โทรเดี๋ยวมื้อนี้พี่น้อยให้เบอร์โทรผมไว้นำแน่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมมาโทรมาถามโค้งสุดท้ายไอ้เอาพี่น้อยเว้าโค้งสุดท้ายฟังได้งวดที่ผ่านมาที่ลืมบอกผมนะ
ว่าหันนี่เพิ่นบอกว่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
ครับ
เพิ่นนั่นกระซิบบอกตะโกนบอกเลยว่าบ่ต้องไปเอาไกลดอกเลขนั่น
ครับ
เอาเจ็ดหนึ่งศูนย์สามนั่น
เจ็ด
เอาไปเลยเจ็ดแมนงวดเมื่อหันน่ะเจ็ด
ศูนย์สาม แต่มันออกศูนย์สามเนาะ
จ้ะเอาเจ็ดศูนย์สามเน้นทางทางใต้มันน่ะข้างล่างมันน่ะสองโตก็พ่อเพิ่นวาจั่งสิ
ครับ แต่มันมาออกบน
แมน
<laughs> ออกห้าศูนย์สาม
เออเพิ่นวาจั่งสิเอาเอาข้างล่างก็พ่อเพิ่นวาจั่งสิ
ครับครับ
ก็เลยซื้อบนซื้อล่างไปเลยนะมันก็เข้ากับเลขกันคำแก้ว
อ๋อ อ๋อ
พอดี
พี่น้อยก็ได้โชคอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ตัวศูนย์สามนี่ละ
ได้ศูนย์สามแล้วเห็นบอกว่าได้เลขสามตัวอีก
แม่นเอามานำคำแก้วนั่นละ
อ๋อ
มาตีใส่กันนำ
อ๋อเขาเอิ้นเอาเอิ้นว่าดำดิน
เนี่ย
พี่น้อยถือเลขดำดินนำ
แม่นถือเลขลำดินน้ำเพิ่นน้ำ
เห็นเห็นบอกว่ารวมแล้วได้เงินหมื่นกว่าบาทบ่
จ้ะ
โอ้โชคดีเนาะพี่น้อยเนาะ
จะว่าโอ้บุญวาสนา
ครับครับคือไปเบิ่งคลิปคำเกี่ยวนำแล้วก็
จ้ะ
เลขตะของนำใส่กัน
แมน แมนมันทั้งถ่ายมันเข้ากันนะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
มานี่เพิ่นก็ว่าพ่อใหญ่เหี่ยวก็อยู่หาสิบสามแต่บ่ได้ตีเอาถ่ายก็คือมักเอาหามาอยู่ทางหน้า
ครับก็เลยเอาหาศูนย์สาม
จ้ะ
โอ้ครับครับอืมก็เลยมีโชคมีลาภเนาะแปลว่าพี่น้อย
จ้ะ ว่าลืมเลขเจ้าของมานี่ <laughs> ค่ะเอาแต่เลขตัวนั้นลืมเลขเจ้าของมานี่เอาสามตัวบ่ได้ตัดสองตัวมานี่โอ้ยลืมอีกแล้วสองเทื่อแล้วเด้
ครับครับ
บ่ได้นำเจ้าของจักเทื่อเลย
ครับ
จ้ะ
อ่างวดนี้ก็ถ้าเข้าอ่าความฝันตะของอีกก็เป็นงวดที่สามที่มาเว้าให้ท่านผู้ชมได้ฟังเนาะพี่น้อยเนาะ
ที่สาม จ้า
ครับโอเคครับท่านผู้ชมครับลองจับตาเบิ่งดีๆครับแนวทางความฝันของพี่น้อยครับแล้วก็รอเบิ่งโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงครับในงวดที่ผ่านมาพี่น้อยก็อ่าคือบ่มีเบอร์ผมเนาะติดต่อผมบ่ได้ครับบ่ได้เว้าโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับแต่เลขก็เข้า
แมน เข้า
ศูนย์สามเนาะ
แมน
ครับ เดี๋ยวในงวดนี้ผมสิหาขอเบอร์โทรพี่น้อยไว้แล้วก็สิได้โทรมาถามเนาะ
จ้ะ
ครับสิได้เฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งในโค้งสุดท้ายอีกเทื่อหนึงครับเพื่อฝันดีเพิ่มเติมอีกเนาะพี่น้อย
จ้ะ
ครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกสิ่งทุกอย่างครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเองครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเฮงรวยๆเนาะ
แม่นค่ะโชคดีค่ะรวยๆค่ะ
ครับ โอเคครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อยครับขอบคุณครับบรรยากาศบ้านพี่น้อยนี่โอ้ยเย็นลมลื่นเนาะพี่เนาะ
จ้า ลมยืนบ่
ต้นไม้เออเข้าท่า
<laughs>
ครับโอเคครับ